สวัสดีครับ ผมเฟื่องจาก InvestorSoul นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความลับของการเทรด Crypto ให้เสี่ยงน้อยนะครับ ในตอนนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจากที่ลงทุนในตลาดอื่น ในตลาดหุ้นตลาดทองเนี่ยก็คงต้องเริ่มมาลงทุนในตลาด Crypto กันเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าก็คงได้ยินมาแล้วว่าเฮ้ย Crypto เนี่ยมันมีความเสี่ยงเยอะนะ มันตกทีเดียวมันตกกันแบบ 30-40% อาจจะทำให้พอร์ตของเราหรือเงินของเราเนี่ยหายไปได้เยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Crypto ก็มีส่วนที่ดีกว่าหุ้นนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 3 สิ่งที่การเทรด Crypto เนี่ยทำได้ดีกว่าตลาดหุ้นนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ก็คือเราสามารถควบคุม cut loss ได้แน่นอน 100% นะครับ ในตลาดหุ้น Crypto เนี่ยทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีเวลาปิดเหมือนตลาดหุ้นใช่ไหม ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เปิดแค่ช่วงกลางวัน แต่ตลาด Crypto เนี่ยมันเปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็ 7 วันด้วย คือไม่มีเวลาปิดเลยราคามันวิ่งตลอดเวลา และข้อดีของการที่ตลาดมันไม่ปิดนะครับ มันก็คือการที่ราคามันจะไม่มีการที่เปิดกระโดด อย่างตลาดหุ้นเนี่ยพอมันปิดปุ๊บแล้วมันเปิดขึ้นมาอาจจะประกาศงบหรือมีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะเปิด gap ขึ้นไปเลย 10% หรือเปิดทิ้งลงมาเลย 20% เป็นไปได้หมดเลย ในตอนที่เราคิดว่าเราซื้อที่จุดนี้แล้วเราจะตัดขาดทุนที่แค่ 5% แต่มันเปิดทิ้งลงมาถึง 20% กลายเป็นว่าเราขาดทุน 20% โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็ปุ๊บเปิดขึ้นมาตอนเช้า อ้าว เฮ้ย กูขาดทุนละ 20% ใช่ไหม แต่ว่า Crypto เนี่ยมันจะเป็นการลูดลงมาแทนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง stop loss รอไว้ได้ว่า เฮ้ย ถ้ามันตกลงมาถึงตรงนี้เนี่ย เราจะขายทันทีเลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม กลายเป็นว่าเราจะสามารถที่จะควบคุม cost หรือว่าควบคุม stop loss ของเราได้ 100% เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะตั้ง stop loss อยู่ที่ประมาณสัก 5-7% มันก็เลยจะทำให้การเทรด Crypto ในพอร์ตเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่น้อยลงมานะครับ เหตุผลในข้อที่ 2 ก็คือเราสามารถที่จะถัวขาขึ้นได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าในตลาด Crypto เนี่ยมันมีความสวิงราคาที่สูงมากใช่ไหม บางทีเนี่ยมันขึ้นไปแบบวันเดียว 20% 40% 60% เลยก็มี อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับ ถึงวิธีการถัวว่าเฮ้ยเราจะไม่ถัวราคาจาก breakout เนี่ยจากจุด pivot เนี่ยไม่เกิน 5% ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยแต่ว่า 5% เนี่ยสำหรับหุ้นมันอาจจะเยอะเกินไป เพราะว่าการขึ้นจากฐานเนี่ยมันอาจจะทำได้แค่ 20% หรือ 30% เท่านั้นอะแล้วมันก็ต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งด้วย แต่ว่าในตลาด Crypto เนี่ยถ้าเกิดเราถัวปุ๊บอาจจะต้นทุนอยู่ที่จากจุด pivot สัก 3% อย่างเงี้ย แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึง 30% ได้ การถัวครั้งสุดท้ายที่แบบขึ้นจาก pivot 5% เนี่ย แต่ว่าวันนั้นมันขึ้นไป 30-40% น่ะ มันก็ถือว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยนะ เพราะว่ายังไงมันก็กำไรถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม คือกำไรที่ได้หลังจากที่มันออกจาก pivot ไปเนี่ย คือยังไงมันก็ต้องเยอะแน่นอนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเราจะไม่ถัวที่มันสูงเกินไปนะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะไม่ถัวเกิน 5% เนี่ย คือไม้สุดท้ายมันจะต้องอยู่ที่ 5% แล้ว เพราะว่า การสวิงราคาเนี่ยมันอาจจะสูงมากแบบลากลงมาเป็นไส้อย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเราตั้ง stop loss ไปแค่ 5%เงี้ย มันอาจจะลงมาจนถึง stop loss เราได้ กลายเป็นว่าเราขาดทุนแล้วก็ตกรถไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งถัวขาขึ้นสัก 2-3 รอบเนี่ยก็ถือว่าเป็น strategy ที่โอเคนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือไม่ค่อยจะตกรถนะครับ ยกเว้นว่าจะไม่ได้ดู อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าในตลาดคริปโตเนี่ยมันจะไม่มีทางเปิดกระโดด เพราะมันไม่มีเวลาปิดใช่ไหม มันก็เลยทำให้ไม่มี gap เหมือนหุ้น บางทีเนี่ยหุ้นมันเปิดกระโดดปึ้งไปเลย 10% กลายเป็นว่าเลยจากจุด pivot เราไปแล้วเนี่ยเราก็ซื้อไปไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อตรงนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็สูงเกินไป ราคาคริปโตเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นการที่ลากราคาแบบแท่งยาวๆแทนนะครับ แบบโหลากไปปุ๊บวันนี้ขึ้นไป 10%มันยังขึ้นไปได้อีกอะดังนั้นเนี่ยการที่มันลากราคายาวอย่างนั้นนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเตือนไว้ได้ สมมุติว่าเราจะซื้อที่ราคา 10 ดอลลาร์อย่างเงี้ยเราก็ตั้งเตือนไว้เลยว่าเมื่อราคามันไปถึงตรงนั้นปุ๊บราคามันก็จะเด้งขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะกดซื้อทันที หรือถ้าเกิดคนที่ขี้เกียจยิ่งกว่านั้น หรือว่าไม่มีเวลาดูยิ่งกว่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง stop loss รอไว้ได้เลย ก็คือตั้งไว้ได้เลยว่า 10 ดอลลาร์ถึง 10.2 ดอลลาร์อย่างเงี้ย เราก็จะซื้อทันที ตั้งออเดอร์รอไว้เลย พอมันขึ้นไปถึงปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็ซื้อให้ทันทีใช่ไหม แล้วก็ไม่มีทางตกรถแน่นอน แต่ปัญหาก็คือบางทีเนี่ยมันขึ้นไปจนถึงแตะจุดที่เราซื้อแล้วเนี่ย แล้วมันก็ทิ้งกลับลงมาใช่ไหม ปัญหาแบบนี้นะครับ เมื่อเราซื้อแล้วเนี่ย เราก็จะต้องตั้งจุด stop รอไว้ด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดผมซื้อราคา 10 ดอลลาร์อย่างเงี้ย แล้วพอผม match แล้วซื้อแล้วเนี่ย มีเหรียญนั้นไว้ครอบครองแล้ว แล้วผมก็จะตั้ง stop loss รอไว้เลย ก็คือปกติเนี่ยผมจะตั้งที่ประมาณสัก 5%ถึง 7%นะครับ สมมุติว่าเป็น 5%เนี่ย ผมก็จะตั้ง stop loss รอไว้เลยว่า ในราคา 9.5 ดอลลาร์เงี้ย ผมก็จะขายทันที อย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมความเสี่ยงได้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเทรดในตลาดคริปโตให้เสี่ยงน้อยลงนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกา หรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด 1 เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่าคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ